วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอา นี่ดีกว่า เครื่องแรกเลยนะทุกคน แต่ว่ามันมีโฆษณาเยอะหน่อย นะครับ ไม่ต้องสอนก็ได้ ผมก็เล่นเป็น ในวันที่แปดกุมภาพันธ์พวกประชาลงใจในผู้ก่อการร้ายกลายเป็นวันอะไร โอ้สวัสดีเพื่อนนายชื่ออะไรเหรอ ฉันเหรอ ฉันชื่อ ฉันยังไม่มีชื่อ ฉันเป็นเด็กกำพร้าแล้ว แล้วฉันยังไม่รู้จักชื่อฉันเลย เอ๊ะ ไม่รู้จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอ จริงสิ ทำไมเองไม่รู้อ่ะ เองเป็น เองไม่มีลูกจริง เองไม่มีพ่อแม่จริงๆเหรอ จริง อืม โอเค ไม่เป็นไรทุกคน แต่ฉันเป็นเจ้าของพ่อแม่นะ นายไม่อยากให้ฉันมีพ่อกับแม่เลยเหรอ อยากกันนะ แต่ว่า แกทำงานไม่รู้อ่ะ งั้น งั้นแกก็ต้องเจอนี่ เออ เจอนี่ไปเลย ใช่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  ใช่ใช่ใช่เออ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  เออเออเออกดอย่าทำ เออ ฉัน แก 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 แกตายซะ วันถัดมา โอเค ตั้งนี้เสร็จแล้ว ไปดีกว่า เดินกลับบ้าน โอเค สิบนาทีผ่านไป โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยขาฉัน ขา อ่า อ่า ช่วยด้วยฉันโดนหนีบไข่ เออ ไม่ช่วยหรอก เออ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  ไม่ มาดิครับมา ฮ่าฮ่าฮ่า ล้อเล่น ผมจะเล่นนี้ อ้าว ไม่อยากโหลดเกม ปิดปีปิ๊บปิดปีปิ๊บ นะครับ ทุกคนอย่าไปหาโหลดมันเป็นของปลอม เช้าวันถัดมา วันนี้ฝนตกปั้น snowman ดีกว่า snowman แบบคน นี่ไงเสร็จแล้วเย้ ฮึกระจอก ของฉันอาจจะปั้นหุ่นยนต์ให้ดู เนี่ยเสร็จแล้วเป็นไง ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ฉันหนาวแล้ว ฉันฉันก็หนาวเหมือนกัน หนาวไปใส่เสื้อกันหนาวกันปะ กลับบ้าน กลับบ้านก็ได้แล้ว เด็กๆกลับเข้าบ้านได้แล้วมันหนาวแล้วตอนนี้หิมะตกแล้ว เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหวัดไม่ได้ไปโรงเรียนนะพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะเนี่ยอันนี้ก็หน้าหนาวแล้วเรารีบกลับบ้าน ไปพรุ่งนี้เดี๋ยวไปต่างประเทศด้วยเนี่ยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาลาเลยเนี่ย พาลาสักสองสามวันนะ หรือไม่ก็ หกเจ็ดแปดวันนะ ไปไหม ฮะไปไหม ป้าป้าเพื่อนกลับบ้านกันหนาวแล้ว โอเคป่ะ แต่เออเอาไว้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะอ่ะอ่ะฮะ เดี๋ยวเดินกลับบ้าน ยังไม่อยากกลับบ้านเลยแต่มันหนาวเกินไปอ่ะ ได้ด้วย แค่ไปเยี่ยมเล่นแป๊บเดียวเอง นี่ทุกคนเป็นไง บ้าน มันแหลกมากเลยทุกคน ตอนนี้แหลกมาก ดูเลื่อนๆแต่ความเป็นจริงแหลกมากเลย โอเค บ๊ายบายทุกคน